เรื่องนี้ไปดูคนเล่นเกม กับอาการแปลกๆที่คาดไม่ถึง
ผมนายสมบูรณ์อินทอง มาจากอุบลราชธานีอินเทอร์เน็ตวัยรุ่น คลานมุดใต้โต๊ะเข้ามาในร้าน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่ร้านเกมครับสังเกตดูอะไรเขียวๆตรงนี้นะครับไม่ใช่เก้าอี้นะครับเป็นเด็กมาเล่นเกม แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้น้องฮะเฮ้ยน้องมาทำอะไรกับโต๊ะเจ้าของร้านเนี่ย
ผมมาเล่นเกมครับ
จะบ้าเหรอใต้โต๊ะเจ้าของร้านไม่มีเกมให้เล่นหรอก
มีครับ
เกมอะไรวะ
ไข่เกะเจ้าของร้าน
อ้าวไอ้นี่ขโมยนี่หว่า
เฮ้ยพี่นี่มันเป็นเกม
ทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นกว่าในคอมเยอะเลยอ่ะต้องคอยใช้ skill หลบ
ไม่ให้ใครเห็นนะต้องใช้ skill ในการงัดเกะและต้องใช้ skill ในการหยิบตังค์ <laughs> นี่ได้เรียบร้อยแล้วเป็นไงเจ๋งเปล่า
เจ๋งบ้าอะไรล่ะแกขโมยเนี่ย
เฮ้ยขโมยที่ไหนเราเล่นเกมแล้วก็ต้องใช้ skill ในการเก็บหลักฐานให้เรียบร้อยเหมือนเดิม <laughs> และต้องใช้ skill บวกหน้าด้านนิดนึงลุกขึ้นเดินได้หน้าตาเฉย ครับป้าครับผมมีตังเล่นเกมป้าต่อแล้วครับเล่นได้อีกยาวเลยอ่ะ
เหรอไอ้บ้าแกได้เหลือเกินจริงๆแกเล่นเกมแบบ infinity เลยอ่ะเพราะว่าไม่มีวันจบหมดเมื่อไหร่ก็มาล้วงเอาเจ้าของร้านไปไหนเนี่ยเฮ้ยรีบกลับมาเร็วไม่งั้นไอ้นี่นะเล่นทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันหมดอ่ะเพราะว่าหมดเมื่อไหร่มันก็มาเอาตรงนี้
มีตังเล่นเกมแล้วเว้ย <laughs> ป้าขอเล่นเกมยาวๆเลยนะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ขโมยเงินในลิ้นชักแล้วกลับไปเล่นแบบหน้าตาเฉย หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาเล่นที่ร้านอีกเลย
น้องชายเขาอาจจะคิดว่าเก๊ะเจ้าของเป็นกองทุนสาธารณะมั้ง
ขอขอบคุณคุณสมบูรณ์พินทองจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องมุดโต๊ะขโมยเงิน